โอ้โห อย่าไปเดินชิดมาก เผื่อมีตัวมันจะวิ่งหนีตื่นออกไป หมายสวยสวยแต่ไม่มีตัวกัดเลยครับ โอ้โห กัดตัวเล็กนิดเดียว โอ้โห ผมยังไม่ไม่วัดเลยนะครับเนี่ย มันดูดเข้าไปเลย ครับ ดู ตัวนิดเดียว โอ้โห กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ <laughs> ใส่ ใส่แว่นครับ โอ้โหตัว โดนเลยครับ โอ้โห ตีผมตีผิวน้ำอยู่พักหนึ่งก็ไม่ไม่กัดครับ ปลาอะไรครับ โอ้โหปลากระสง สงน้อย กระสง ปลากระสงไม่เอานะครับปล่อย ปลาจะสูญพันธุ์แล้ว โดนอีกแล้วครับ โอ้โหปลาตัวเล็กจังอะ ตัวเล็กนิดเดียว
That I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud,
ขายไปแล้ว
never heading south. I be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I be getting loud.
อุ้ยโดน โดนครับ โอ้โหนึกว่า เห็นเงียบๆนึกว่าไม่กัดแล้ว โอ้ใช้สวยเลยครับ หลุดโอ้โห ตัวสวยด้วยครับ อือหือ ไม่น่าเก่งจังครับเนี่ย นี่ครับหย่อยซัดอัดปลาแล้วครับ ทำไมเงียบจังตรงนี้ เขาเพิ่งเลาะผักผักขึ้นออกไป โดน โดนครับ โดน โดนจนได้ ไอ้สวยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับท่าน ผู้ชม ตื้ออยู่ตั้งนาน โอ้โหครับผม เบลเลอร์เลย ไซโลครับ ดูครับผม นี่ครับ ไซโลอีกแล้ว ครับ นี่ครับ ไซโลครับผมโอ้โห ขุดอยู่สิบประไม้นะครับพักหนึ่งเลย เขามันจะกัด เห็นมันขึ้นขึ้นอยู่นะครับ โอเคครับผม